ชัยฤทธิ์นะครับ แล้วก็คุณวรินทร์คุณานุกรนะครับสองท่านนะครับ เป็น President แล้วก็เป็น ซี อี โอ นะครับของ Homepaint Outlet นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับยังไงอีกทีหนึ่ง ไมโครโฟนมาหรือยังเอ่ย อ่า
สวัสดีครับ มันมีคำกล่าวนะครับว่าอย่าทำงานกับเพื่อนสนิท เพราะคุณจะทะเลาะกัน จริงๆเราก็ทะเลาะกันมากับเพื่อนสนิทเนี่ย เกิน ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ผมหมีนะครับ
ผมหนุ่มครับ
เราสองคนนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนธรรมศาสตร์นะครับ แต่เรามาเปิดร้านนะครับ ชื่อ Homepaint ศูนย์สีราคาขายส่ง ปัจจุบันเรามี สิบหก สาขานะครับ แล้วก็ ยอดขายของเราเนี่ยถือเป็นร้านสีเบอร์หนึ่งของประเทศไทยแล้ว และเป็นความภาคภูมิใจของเราสองคน แต่กว่าที่เราจะ ฟันฝ่านะครับ การทะเลาะตบตีกันมาเนี่ย <laughs> มันมีเรื่องราวมากมายระหว่างนั้นเนาะ ก็ย้อนกลับไปในวันที่เราเจอกันนะคุณหนุ่ม เราเจอกันได้ยังไง
ต้องบอกว่าเราเจอกันที่คลาสเรียนการตลาดคณะบัญชีใช่ไหมครับ ที่ธรรมศาสตร์ ก็ผมผมเนี่ยเรียนเรียนเก่งกลางๆแล้วกันนะ แต่คุณหมีเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งมาก ได้ที่หนึ่งของคณะได้ที่หนึ่งของรุ่น แล้วผมก็โชคดีว่าได้เกาะกลุ่มเรียนเข้าไป ก็เลยนำพาให้ให้พอได้ได้เกรดดีบ้าง
แต่ว่าหนุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอเขาครั้งแรกนะครับในงาน Marketing คลาสหนึ่ง เขาอาจจะนั่งหน้าสุด นั่งเนี่ยจะไปนั่งข้างหน้าสุดเลย ครูถามอะไรตอบทุกคำถาม ยกมือตอบทำตัวเด่นนะฮะแล้วก็ชอบใส่เขาเรียกว่าเป้แมนยูสมัยนั้นนะชุดนักศึกษากับเป้แมนยูมันก็จะเด่นมาก เพื่อนๆทุกคนเรียกเขาว่าเด่นเป็นคนที่เฮฮาสนุกสนาน ส่วนผมนี่จะเป็นพวกแบบ perfectionist
คุณหมีนี่จะเป็นแบบแนว ตอบน้อยแต่ตอบถูก
อันนี้จะพูดเยอะแต่ว่า สู้สู้กูไม่ได้
หวานเอาไป
สู้กูไม่ได้
คุณหมีก็จะเป็นพวกที่ไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น perfectionist ที่คุณหมีบอกนะแล้วก็เป็นคนที่ aim high แล้วก็เป็นแนววางระบบวาง strategy ให้กับบริษัท แล้วก็เป็นคนที่แบบคอย aim high ให้กับองค์กรโดยเฉพาะตัวผมเอง
จริงๆเราเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมาสนุกสนานกันมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ดวงยังไงก็ตามเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยไม่รู้ซวยหรือเปล่า หรือเป็นโชคชะตา คือไปสมัครงานก็ดันได้ทำงานที่เดียวกันก็คือปูนซีเมนต์ไทย นะครับ ไปทำงานกันมาอยู่ปีหนึ่งเนี่ย ปุ๊บปรากฏว่าวันดีคืนดีเนาะก็สนุกสนานเฮฮาเนาะได้ไปดูงานตามต่างจังหวัด คุณหนุ่มเนี่ยพ่อเขาก็ ชวนไปเปิดร้านสีของตัวเอง วันนั้นเนี่ยก็คือรูปนี้ไปทำอะไรข้างบน
อันนี้คือดอยสุเทพนะฮะ ก็สมัยก่อนอยู่ปูนซีเมนต์ไทยเขาจะใส่ชุดซาฟารีสีเทาครับเข้าใจว่าพวกเราหลายคนน่าจะทันกันอยู่เพราะดูจากเพลงที่เปิดเมื่อเช้าแล้วนะฮะ <laughs> ก็อันนี้ผมผมกับคุณหมีเข้าไปอยู่ในชุดที่ยุคที่เป็นปีที่เขาเปลี่ยนจากซาฟารีสีเทาเป็นยูนิฟอร์มประมาณนี้นะฮะอันนี้เราอยู่ที่ดอยสุเทพผมก็แบบไปป้าก็ชวนไปเปิดร้านทำงานมาได้เกือบปีแล้วก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีที่นั่นนะไม่ค่อยมูเท่าไหร่
เสี่ยงเซียมซีครับแล้วก็ เราก็มาบอกผมว่าเฮ้ย พ่อบอกว่าให้ไปเปิดร้านแล้วล่ะแล้วก็เสี่ยงเซียมซีแล้วอ่ะ
อ่า
มันจะดีด้วย
อืม
ฮะเราก็ตอนนั้นก็เป็นเด็กๆไม่ได้คิดอะไรเยอะก็คิดว่าอยู่กับเพื่อนสนุกดีก็เออไปทำด้วยกันไหมก็เลยไปทำไปเปิดร้านสีด้วยกันนี่คือจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันกับเพื่อนที่จะเป็นการทะเลาะตบตีและหายนะจนถึงทุกวันนี้
อืม อืม ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดร้านสีที่เป็นเขาเรียกว่ายี่สิบสามปีที่แล้วเป็นรูปแบบสมัยใหม่เป็นร้านแรกของเรียกว่าแทบจะของประเทศแล้วก็
นะฮะ
สิบปีแรกเนี่ยเราก็รันจากศูนย์ขึ้นมาเป็นสองร้อยล้านจากเด็กที่ เพิ่งจบมาได้ปีกว่าทำงานที่ปูนซีเมนต์ไทยแล้วมาเปิดก็ถือว่าเป็น เป็นเขาเรียกเป็นความสำเร็จที่ดีในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่พวกเราตอนนั้นไฟแรงกันมากก็ทำกันไปนะครับแต่ว่าความ dark เนี่ยมันเริ่มมาตอนปีที่สิบ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ขยายสาขากันมาได้ประมาณหกสาขาแล้วนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันเหมือนจะไม่ดีนะช่วงนั้นมันอึมครึมมันมีม็อบต่างๆนะครับ แล้วก็ hamburger crisis อะไรต่างๆยอดขายมันไม่วิ่ง และมันนิ่งมันไม่โตมาเนี่ยปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าห้าปีติดไม่โตตอนแรกเราคิดว่าเป็นเศรษฐกิจแต่พอเริ่มไปเปิดดูว่าชาวบ้านเขาโตกันไหมเฮ้ยมันโตกันหมดนะคู่แข่งโตหมด คนนู้นก็โตคนนี้ก็โตเฮ้ยเราก็เริ่มแบบมันไม่ใช่เลย ตอนต่อมามีเหตุการณ์ที่เป็น อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พวกเราค่อนข้างเสียใจนะครับก็คือลูกน้องครับลูกน้องแสนรักของเราคนที่หนึ่งมาลาออกเออมันก็คงเป็นแค่ช่วงชีวิตของเขา เนาะอะไรอย่างนี้เราก็คิดอย่างนั้นคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้ามาลาออกเฮ้ย มันเหมือนจะไม่ใช่แล้วเนาะ ตอนนั้นคุณหนุ่มรู้สึกยังไง
มันมันเรียกว่าเป็นช่วงที่แบบเราเสียใจเนาะเพราะว่าโดยเฉพาะผมเนี่ยจะดูแลเรื่องคนก็ก็คือผมก็ถามกลับตัวเองว่าเฮ้ย ลูกน้องคนเก่งของคุณคนที่ห้ามาลาออกติดติดกันเนี่ย เราจะทำไงดีวะ แล้วก็แต่ก็คิดไม่ออกนะตอนนั้นคิดไม่ออกหรือว่าเราทำอะไรผิดหรือองค์กรมันป่วยอะไรอยู่
ใช่ตอนนั้นมองไม่ออกแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือความอึมครึมที่มันไม่มีการเติบโตเลยนะครับแต่ที่พีคสุดท้ายก็คือเริ่มทะเลาะกันมากขึ้น เราสองคนเริ่มทะเลาะกันจริงๆก็ต้องหลายปีแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเป็นพวกแบบ aggressive เนาะ ต้องโตต้องโตขยายต้องขยายสิใช่ไหมขยายขยายเฮ้ยเราทำไมไม่ขยายตอนนั้นเนี่ยมันมีคำถามหลายคำถามที่เราถามคุณหนุ่มไป
ใช่ครับคือต้องเรียกว่า สี่ห้า ปีนั้นเป็นยุคที่คุณหมีเนี่ยจะถามผมคำถามง่ายๆ แต่ผมตอบไม่ได้เขาถามแค่ว่า ไอ้หนุ่ม มึงจะเอาไงวะ มึงอยากโตหรือไม่อยากโตเนี่ย คือทุกวันนี้ก็ยังก้อง <laughs> ยังก้องอยู่ คือแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นนะผม เอ๊ะเราเปิดมาได้หกสาขายอดขายสองร้อยล้าน มันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ หรือว่า ฉุกคิดกันไหม comfort zone นี้มันใหญ่ไกลหรืออะไร แต่ว่าการที่ผมไม่ตอบส่วนหนึ่งก็คือ เฮ้ย คุณหมีเขาเก่งนะ เป็นเด็กเหรียญทอง เด็กทุนภูมิพล เด็กที่หนึ่งของ เอ็ม ไอ เอ็ม ปริญญาโทเนี่ย เขามาร่วมทำงานกับผมมาเป็นหุ้นส่วนด้วยเนี่ยทำ เขาไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เงินเดือนหลายแสนก็ได้ในสมัยนั้นน่ะ แต่เขาเลือกที่มาอยู่ที่นี่ เฮ้ย หรือว่าเรา ฝันเรามันเล็กไปปะวะ
ใช่แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ตอบอะไรผมนะนึกสภาพนะครับคนที่ถามคำถามว่าจะเอายังไงจะโตไหมจะขยายหรือเปล่าลงทุนไหม เออไม่มีคำตอบ เจ้าช่วงนั้นเขากำลังมีลูกนะฮะเด็กๆข้างหลังนะฮะ ก็เขากำลัง work life balance เราคิดว่าเขาต้องการ comfort zone เนาะ แล้วก็ อยากกลับไปเล่นกับลูกแล้วชีวิตเท่านี้มันก็ดีนี่หว่าจนเราถามคำถามเขามากขึ้นครับเอายังไงวะเอายังไงวะคุณคิดสภาพคนที่ไม่ได้รับคำตอบมาห้าปีอย่างผมเนี่ย มันคือมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเว้ยว่าคือจะขยายไม่ขยาย แต่ผมว่าจริงๆแล้วจุดเปลี่ยนหนึ่งก็คือใบค่าเทอมลูกนะฮะแล้วลูกเขา <laughs> ค่าเทอมมันแพง <laughs> แต่ว่า จริงๆความอึดอัดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันได้ จนถึงจุดพีคที่บางทีเราคิดว่าเฮ้ยตู้ปลานี้มันอาจจะไม่ใช่ของเราหรือเปล่า แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันอึดอัดว่าการที่ถูกจิกถามอย่างเงี้ยมันมันมันเหนื่อยสำหรับเขาเหมือนกัน แล้วตอนนั้นน่ะเอาจริงๆกลัวอะไร
ครับ ผมก็ ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่นะตอนนั้นกลัวอะไร แต่ว่าพอย้อนกลับไปเหมือนเรา เราอยากโตไหมเราอยากโต ใครก็อยากโตคำถามพื้นๆเนาะ แต่มันมันคิดไม่ออกว่าจะโตอะไรจะโตยังไง พูดออกไปในฐานะ as a leader มันก็คือ commitment แต่มันนึกไม่ออกจริงๆวันนั้น จนจนคุณหมีอาจจะ direct approach แล้วอาจจะไม่สำเร็จเขาก็เลยส่งผมไปเรียน ไปเจอผู้คน แล้วก็โชคดีว่ามีจุดเปลี่ยนหนึ่งผมไปเรียนคอร์ส โอ เค อาร์ ของอาจารย์วรพัฒน์ใช่ไหมฮะ ซึ่ง คุณหมีเนี่ย เรียกว่าหลอกไปเรียนแล้วกัน ผมก็คิดว่าเฮ้ยคอร์สนี้น่าจะสอน อะไรเกี่ยวกับธุรกิจ เพราะว่า โอ เค อาร์ เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ในในยุคนั้น ปรากฏว่า คลาสแรกก็โดนเลยฮะ คืออาจารย์ก็ไม่สอนธุรกิจเลย เขาถามแค่ว่า เฮ้ย อะไรคือ สิ่งที่ทำให้คุณอยากตื่นมาทำงานในทุกๆเช้าวะ อะไรคือความสุขจริงๆของคุณวะ เราก็มาฉุกคิด เฮ้ยคำถามง่ายๆพวกเนี้ยแม่งทำร้านมาสิบกว่าปี ไม่เคยถามตัวเองจริงๆ ไม่เคยตอบตัวเองให้ชัดเจนเลย อุ๊ยแล้วกูจะไปตอบใครได้ว่ากับบริษัทจะเอายังไง และที่สำคัญผมไม่เคยถามคุณคุณหมีด้วยซ้ำว่า เฮ้ยมึงมาทำงานทุกวันมึงมึงคาดหวังอะไรวะ
จริงๆมันเหมือนถูกสาดน้ำนะตอนนั้น
เออ
แล้วก็ตอบไม่ได้ในวันนั้นด้วยเนาะ แล้วจริงๆผมเขาเล่าว่ามันมีไปเจออีกเรื่องหนึ่งด้วยว่าในคลาสนั้นเขาสอนถึงเรื่องบริษัทร้อยปี
ใช่ครับ สมัยนี้อาจจะมีคนสอนเรื่องลิเนนอะไรเยอะนะ แต่สมัยนั้นน่ะเราก็เฮ้ยบริษัทร้อยปีเจ๋งว่ะ แต่พอเล่า case study แล้ว เออ โหบริษัทแม่งอยู่มาร้อยปีว่ะ purpose แม่งโคตรชัดอ่ะ แล้วก็เป้าหมายก็ค่อนข้างแข็งแรง พอกลับมาดูตัวบริษัทเราเอง โอ้โห แผนปีหน้าไม่รู้เลยทำอะไร เอาโตสักห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันเศรษฐกิจไม่ดี เราก็ฟังสื่อเยอะมันเลยทำให้โหเราแม่งเป้าก็หมายก็ไม่แข็งแรง purpose ก็ไม่ชัดเจน
มันเหมือนกับว่าถูกสาดน้ำเข้าไปสองขันน่ะตุ้มตุ้มเนาะก็แบบเฮ้ยมันตื่นขึ้นมาอยู่ดีมันก็ตื่นขึ้นมาเนาะ ตอนนั้นเราเราก็ realize ได้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยฝันของพวกเราอ่ะมันใหญ่ไม่พอ และที่สำคัญนะครับเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันทำไปเพื่ออะไรมันไม่มีจุดหมายลึกๆจริงๆเนาะแล้วก็จริงๆแล้วมันเหมือนกับสิ่งที่เราอยากทำตอนเด็กมันก็คือทำไปเพื่อเข้าตัวเองอ่ะ ทำไปก็กอบโกยเงินเข้าตัวเองมันมันฟังแล้วมันก็สำหรับตัวเองมันก็ให้คำตอบตัวเองไม่ได้นะในช่วงนั้น แต่สุดท้ายอ่ะพอเราเหมือนกับอาบน้ำเย็นไปสักสองคำขันนะเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็มาจูนเป้าหมายกันเนาะว่าเฮ้ย มันต้องไปต่อมันต้องฝันให้ใหญ่ขึ้น แล้ว เราก็มา repurpose บริษัทใช่ไหมคุณหนุ่มขยายความตรงนี้หน่อย
ใช่ครับ ก็คือ เราผมเองก็มา fine tune แล้วตกตกลงแล้วคำถามนั้นน่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราอยากมาทำงานในทุกวันจริงๆ ผมก็ตอบตัวเองว่า เออ สิ่งที่อย่างที่คุณหมีตอบเราตอบวันนั้นไม่ได้นะคำถามเหมือนง่าย แต่มันมันใช้เวลาตอบ เราก็คิดว่า เออ การที่ คนอื่นสำเร็จเพราะเรา หรือเราได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จคนอื่นแม่ง เนี่ยเราหรือการที่คนอื่นมีนิสัยสำเร็จที่มากขึ้น ดีขึ้นเพราะเราเนี่ย เนี่ยคือเราสองสิ่งเนี้ยเราก็ผมก็รีบไปคุยกับคุณหมีเลยเมื่อได้คำตอบที่ชัดเพราะมันถามผมมาว่ามึงจะเอาไงวะ <laughs> วันนั้นแล้วไปคุยกับเขาแล้วก็เฮ้ย แล้วไงแล้วก็จูนกัน
ใช่ก็คือคนอื่นสำเร็จเพราะเราแล้วก็เราอยากให้ลูกน้องของเรามีนิสัยสำเร็จเหมือนเราด้วย เราก็เลยไปขยายเป้าหมายนะครับขยายเป้าหมายขึ้นเราก็คิดว่าเฮ้ย Homepaint น่ะเราตั้งเป้าหมายใหม่แล้วเราจะจูนกันแล้วนะโลกสมองเปิดแล้ว พอสมองเปิดปุ๊บเราบอกว่า Homepaint น่ะต้องเป็นที่หนึ่งอย่างแท้จริง
ที่หนึ่งในตลาดสีอืม
นะครับ ที่หนึ่งในตลาดสีอย่างแท้จริงนะครับ ตรงนั้นน่ะสำคัญมากนะครับเพราะว่าฝันนี่มันถูกขยายฝันออกไป
ใช่
แล้วเรื่องที่สองคุณหนุ่ม
เรื่องที่สองคือมันก็สั่นๆเนาะแต่ผมก็ตั้งปณิธานกับคุณปีว่าเฮ้ยเราแม่งต้องอยู่ได้ร้อยปีเว้ย อืม
แล้วเรื่องที่สามเรื่องสำคัญมากเลยคือมันต้องเป็นบริษัทที่มีความสุขและสนุกที่จะทำงานด้วย
อืม
หมายความว่าเราอยากจะสร้างบ้านที่ให้ลูกน้องเนี่ยสนุก และมีความสุขในการที่มาอยู่ด้วยกันกับเราเฮ้ยแต่ก่อนเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยแต่เราก็เอาสองสิ่งนี้มารวมกันเป็นคำว่า happy professional เนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งพอเราสรุปได้แล้วอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยวันนั้นเราก็จัดอีเวนต์แล้วครับ ขยายฝันจากตอนนั้นเราขายอยู่ประมาณสองสามร้อยล้าน สองร้อยล้าน ยังไม่ถึงสามร้อยล้านเลย เราก็ตั้ง goal ครับทำ challenging เลย goal ห้าร้อยล้านนะครับ รูปข้างบนก็จะเป็นรูปที่ทุกคนในบริษัทเนี่ยมาเขียนแล้วว่าจากสองร้อยล้านเนี่ยที่มันแน่นติดแน่นกันมาอยู่ สี่ห้า ปีเนี่ยเฮ้ยจะ goal ห้าร้อยล้านเนาะแล้วทุกคนอยากจะไปอยากจะทำก็มาเขียนฝันเขียน dream เขียนวิธีทำนะแล้วก็มาเริ่มน้องๆก็เริ่มเข้าใจ แล้วคุณหนุ่มก็ไปหลอกผู้คนอีกนะฮะเรื่องนิสัยสำเร็จที่เขาเขียนไว้เป็น purpose คือยังไง
ใช่ครับ ก็คือคือในช่วงเวลานั้นเราผมอาจจะจังหวะชีวิตเนาะลอตโต้มาราธอนได้ แล้วเราก็ไม่เคยวิ่งมาราธอนเลยเฮ้ยคนบ้าเท่านั้นแหละมั้งไปวิ่งเนี่ยสี่สิบสองกิโลเราก็เออพอเราไปวิ่งแล้วเราวิ่งสำเร็จเรารู้สึกว่าเฮ้ยขีดจำกัดหรือ limit หรือกำแพงเนี่ยเราแม่งอาจจะคิดไปเองเยอะว่ะหลังจากนั้นผมก็มาหลอกคุณหมีไปวิ่งต่อฮะนี่คุณหมีเด็กเนิร์ดนะฮะ
ไม่เล่นกีฬาเลย
แต่ ไม่เล่นกีฬาเลยผมพาเขาไปจบมาราธอนที่เบอร์ลินมาหลังจากนั้นเราก็เฮ้ยสิ่งนี้แม่งดีว่ะเราก็เอามาใช้ที่บริษัทอีก
ขอบคุณครับ
อืม
ก็ผมถูกเขาหลอกง่ายนะฮะหลอกมาเปิดร้านแล้วก็หลอกวิ่งด้วย <laughs> เราก็ไปหลอกลูกน้องด้วยนะฮะ นี่คือลูกน้องส่วนหนึ่งที่ถูกหลอกอันนี้คือลงฮาล์ฟมาราธอนที่ที่ที่กรุงเทพนะฮะ ทีนี้พอลูกน้องเขามีใจฮึกเหิมเขาทำอะไรก็สำเร็จแล้วครับ เราก็เปิดใจให้ทดลองทำอะไรใหม่ๆนี่คือเรื่องที่สามที่เราทำคือให้ทุกคนทดลองทำอะไรก็ได้นะครับ มีแฮชแท็กขึ้นหนึ่งเกิดขึ้นในบริษัทชื่อว่าลองทำดู แปลว่าไม่ว่าอะไรจะง่ายจะยากทุกคนแค่ขอแค่ลองทำดูนะครับ ซึ่งพอลองทำดูแล้วนะครับ ก็นำพาเราทำก็สามสิ่งนี้ครับนำพาบริษัทนะครับ ก็จากตอนนั้นสองร้อยล้านนะครับ มาสามร้อยล้านนะครับสี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านนะครับ แล้วก็ทะลุมาถึงทุกวันนี้ก็มีประมาณ สิบห้าถึงสิบหก สาขาแล้วนะครับ แล้วก็มียอดขายอยู่ประมาณเกือบๆนะครับ ปีนี้เราก็หวังว่าจะได้พันล้านแล้วนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> สุดท้ายคุณหนุ่มฝากอะไรถึงท่านผู้ชมวันนี้
ครับ ก็อยากฝากว่าพวกเราอะครับได้เคยลองถามตัวเองถาม partner ซึ่งอาจจะเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนสนิทแบบนี้ครับหรือว่าทีมงานคนเก่งของคุณว่า purpose ของเขาคืออะไรสิ่งที่นำพาให้เขารู้สึกมีคุณค่ามีความหมายอยากตื่นมาทำงานในทุกๆเช้าอ่ะคืออะไรถ้ายังไม่เคยอยากให้ลองกลับไปถามดูนะครับ
และสำหรับผมนะครับ ถ้าเราค้นหาความหมายของสิ่งนั้นได้แล้ว เราค้นหาความสุขของเราเจอแล้ว เราอยากจะให้ขยายฝันตรงนั้นให้ไกลขึ้นนะครับ ขยายฝันให้ไกลขึ้นกล้าที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดผลดีต่อโลกนี้ครับ ก็ Dare a Purpose Dream ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทั้งคุณหนุ่มและคุณหมีนะครับ
ครับผม
โอ้โหถ้าได้พันล้านนี่ก็ได้เท่าๆของผมเลยของผมกำลังพันอยู่เลยฮะตำลึง
<laughs> ครับผม
<laughs> เออเป็นไงบ้างครับเป็นเพื่อนกันมายี่สิบกว่าปีอะไรที่ทำให้เป็นเพื่อนกันต่อได้ผมเห็นว่าทะเลาะกันบ่อยเหมือนกันนะอ่า
<laughs> จริงๆสิ่งที่ทำให้ผมว่าเป็นเพื่อนกันต่อได้ก็น่าจะเขาเรียกอะไรน่าจะจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มี value คล้ายๆกันมั้งก็คืออาจจะเป็นคนที่เอ่ออะไรนะใช้คำว่าอะไรอ่ะเราอยากทำอะไรให้คนอื่น
อืม
ลึกๆจริงๆนะลึกๆจริงๆก็เป็นลักษณะนั้นแต่อาจจะ
ครับ
character หรือนิสัยว่าคนละทางกันอะไรอย่างเงี้ยครับฮะ
อ่า แต่ว่าเป้าเราคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันนะก็จะก็ก็จะพยายามที่จะประคองกันแล้วก็เดินกันไปในทางเดียวกัน
อะไรอย่างนั้นกันฮะ
ใช่สำสำหรับผมก็คือผมว่าเราหวังดีต่อกัน
ใช่
แล้วคุณหมีถือเป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
ตอนนี้ขาดใครไม่ได้สักคนใช่ไหมถ้าจะขาดกันไปนี่ไม่ได้นะ
<laughs> นี่เริ่มเริ่มมาเป็นพ่อบุญธรรมลูกผมแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมว่าถ้าเขาจะไม่มีแฟนก็สงสัยมรดกเนี่ยลูกผมต้องได้แล้วนะเนี่ย
อ่า
ไม่ฮะคือ
ลูกลูกผมก็มีนะครับ
ครับ
ก็เผื่อลูกผมบ้างก็ได้นะครับ
คือคือต้องบอกอย่างนี้ฮะลูกเขาอะครับเขาชอบคิดว่าพ่อเขาเป็นมหาเศรษฐี
อ่า
<laughs> ก็ใช้ตังค์ไม่พอ
อ่า
ก็มาลำบากคนอื่น
ก็น่าจะเป็นมหาเศรษฐีจริงๆนะฮะระดับจะพันล้านอยู่แล้วเนี่ยนะครับเอ่อเลือกเรื่องนี้มามาบอกพวกเรามาเล่าสู่ให้พวกเราฟัง
ฮะ
ด้วยเหตุผล
จริงๆจริงๆก็มันมันมันเขาเรียกอะไรนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนนะครับอย่างอายุอย่างพวกเราเนี่ยเราไม่รู้ความหมายของการใช้ชีวิตเนาะแล้ว
อืม
แล้วพอเราไม่รู้ความหมายของการใช้ชีวิตไปทำอะไรไปมันก็ไม่มีคุณค่าพอไม่มีคุณค่ามันมันไม่มีแรงมันไม่มีอะไรที่จะทำกันต่อไปแล้วยิ่งถ้าแต่ละคนเนี่ยมันไม่สามารถจะมีหาจุดหมายหรือเป้าหมายในชีวิตของเราเจอครับ
ครับ
มันไม่มีแรงแล้วถ้าบริษัทเนี่ยมีคนอย่างเงี้ยอยู่มากๆเข้ามากๆเข้ามากๆเข้ามันไม่มันไม่ไปไหนต่อนะครับเพราะฉะนั้นเฮ้ยหาตัวเองให้เราอยากให้เราอยากให้เอ้ยเรามาหาตัวเองให้เจอหาความสุขของเพื่อนให้เจออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เฮ้ยมันต้องมาจูนกันนะคือการที่การที่เราจะมาอยู่ด้วยกันได้การที่บริษัทจะเป็นบริษัทได้หรือทีมจะเป็นทีมได้ครับมันก็ต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมี belief มีอะไรต่างๆที่มันคล้ายๆกันแล้วก็มี energy อะไรที่มันใกล้ๆเคียงกันมันก็จะทำสิ่งนั้นไปได้ถ้าเกิดมันมันไม่ใช่คน type เดียวกันมันอยู่ด้วยกันยากครับ
อ๋อก็อยากจะสื่อสารให้ให้เราตรงนี้นะครับทีนี้ข้างในมีวิทยากรเยอะนะครับแล้วก็ไปอยู่ในหลายๆองค์กรก็น่าจะเอาเรื่องแบบนี้ไปสื่อสารต่อได้นะครับเมื่อเช้าผมก็ตื่นขึ้นมาก็หาความหมายอยู่เหมือนกันกูต้องไปด้วยเหรอวะวันนี้
อันนี้งานการกุศลนะฮะ
งานฟรีด้วย
งานการกุศลนะ
เออ ฝนแม่งก็ตกเออค่าตัวก็ไม่ได้แถมจ่ายตังค์อีก
ไม่มีงานไหนฟรีฮะ
เออมีงานเราเสียง
มันต้องได้ มันต้องได้อะไรบางอย่างฮะ
อ๋อต้องได้ใช่ไหม
อ่า
นะครับก็แต่เราก็มาทุกครั้งนะ <laughs> ขอบคุณครับ
วันนี้ได้หัวใจไปฮะนี
ได้หัวใจก็ขอ่บคุณครับ <laughs> ก็ Homepaint มีอะไรจะฝากเผื่อจะมีลูกค้า ขายของครับ
ก็
ทาสีบ้านไป
ขายสีนะฮะราคาขายส่งมี สิบหก สาขา ก็จริงๆ มีช่องทางติดต่อเว็บไซต์ แล้วก็เข้าไปถ้าคิดถึงพวกผม หรือว่ายังไม่เบื่อพวกผมเนี่ยเข้าไปดูผมสองคนใน YouTube ได้ เราทำ Channel Homepaint Outlet แล้วก็รีวิวเรื่องสีรีวิวเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องสีแตกร้าว หรืออย่างล่าสุดเราทำคลิปเกี่ยวกับรอยแตกที่เกิดจากแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยครับก็มีคนเข้าไปดูพอสมควร ก็ฝากด้วยนะฮะ
อ๋อ
Homepaint Outlet ก็จะเป็นช่อง Channel คุณหนุ่มคุณหมีซื้อสีอะไรดีครับ
Homepaint Outlet อ่า
ขอบคุณครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับทั้งสองท่านครับขอบพระคุณครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
Homepaint ครับ ใครจะปลูกบ้านสร้างบ้านนะครับบ้านใครโดนแผ่นดินไหวนะครับแตกร้าวนะครับไปดู YouTube อย่างเดียวนะครับ <laughs> ก็ นะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณคนยกเก้าอี้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องย้าย